สวัสดีครับผมเช้านี้ กับตะโกแคะ ทรงลู่ลม ลู่ลมลู่ลม แคะจริงครับใบเล็กใบทับทิมป่าครับผมนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับครับผมใบทับทิมป่า เอานิ้วนิ้ว นิ้วก้อย นี่ประมาณนี้ครับใบมันจะประมาณนี้ มีผมมีความรู้แค่นี้ครับผม ผมก็ขุดต้นไม้มาเยอะแล้ว <laughs> แล้วก็ดู YouTube มาเยอะเลย อันนี้คือของป่าครับผม มันมัน มันจะไม่ได้กลายพันธุ์เหมือนกับเหมือนกับของ อย่างอื่น คือต้นเดิมๆก็ มีใบยังไงก็อย่างนั้นครับผม ถ้าสนใจก็ทักนะครับ ไปได้หลายอย่างเลยนะ ดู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  ตกกระถางก็ได้ครับผม สวย สุดยอด ชอบก็ทักผม ทักครับ แถมก้อนหินด้วย <laughs> ค่าส่งบานเลยล่ะค่าก้อนก้อนหินก้อนนี้ ค่าส่งบานเลย สวัสดีครับผม